สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกเลยจ้า จ้ามาเด้อกิน ผัดมาม่าเกาหลีกับยายนะคะจ้านี่ก่อนอื่นจะก็จะกินขนมลดความสวยก่อนจ้า สองเม็ดนะคะ เออมาเด้อมากินแซ่บๆน้ำยายเด้อจ้าสองเม็ด เผ็ดคูณสองนะคะ จ้ะอันนี้ก็คือ กระเทียมกระเทียมโทนดองจ้า ผักนี่ก็คือ ไอ้ผักหอมแบงที่น้องแพรว่าให้เกษตรปลูกหลังบ้านจ้ะ นี่ก็คือหอยพอกนะคะ หอยพอกผัดใส่ไข่ มาใส่กับผัดมาม่าจ้ะหอยพอกจาก เอฟ ซี ระยองนะคะเด้อฝากมาให้จ้ากับปูนะคะ ยายจะเว้านิทานสุฟังยายเฮ็ดคลิปรีวิวของแล้วจ้าอืม แต่ว่า ยายติ๋ว ไปลงไอ้ว่าจะลบไอ้คลิปวิดีโอที่ชอบว่าสั่น เราไปลงลบคลิปไอ้อัดไว้เบิดเลยจ้ะ จะเหลือแต่ภาพชุมชนจ้ะอืมยายติ๋วก็ขอบคุณ น้องสาวด้วยจ้ะเด้อฝากปู แล้วก็ฝากหอยหอยพอกนะคะ มาให้กินจ้า นี่ค่ะ ก็จะได้ฝากอย่างว่าตีนาง นางมาซื้อปลาร้าจ้ะนางมาสั่งปลาร้าครึ่งโหล บัดนี้ไปไปเมืองคลิปไปกันเนาะค่ะเนาะอืมเห็นนางล่างหอยล่างปูจ้ะก็เลยถามซื้อนางนางบอกไม่เดี๋ยวจะส่งไปให้พี่สาวกินว่าสั่นเพิ่นว่าอืม จะส่งไปให้พี่สาวกินว่าสั่นว่าน่ะไม่เอาตังค์หรอกแม่ติ๋วก็เลย ไอ้เพิ่นโอนเงินมาก่อนแล้วเนาะค่ะปลาร้าครึ่งโหล สามร้อยบัดนี้อันนั้นแม่ติ๋วก็เลยอันนั้นได้เอาหมูยอกุนเชียงแล้วก็เส้นก๋วยจั๊บเส้นขนมจีนฝากไปให้เด้อจ้ะเด้ออันนั้นก็คือเป็นน้ำใจที่ว่าเพิ่นฝากปูฝากไอ้นี่มาให้กินเนาะค่ะเนาะจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองอันนั้นมันก่อนมาเด้อค่ะเด้อสุขุสุคนจ้า หอยพอก แซ่บ อืม กระเทียมโทน คะน้าลวก ผักสวนครัวบ้านเจ้าของเบิดเลยจ้ะ ขนาดตับใหม่ๆก็อ่อนๆจ้ะ มาเด้อค่ะเด้อยายก่อนยายสอนสายเส้นน้ำกันจ้ะ มา มาน้องยาแม็ก ดีใจน้ำ ผ่านพ้นไปโดยดีนะลูกเนาะอืม มาจ้ะ เอ๊ะขนาด ไม่แตกน้ำจ้ะ ขึ้นช่ายเกษตรมือสอง อืม เทียมโทน เป็นหอมแบง น้องแพรว่าเพิ่นเอาหัวมาให้กินปีกายนี่จ้ะ ว่าแม่หอมหัวน้อยๆกินกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บแฮม ฝากมาให้แม่ เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวจะผัดปูปูผัดผงกะหรี่ ที่น้องสาวเพิ่นส่งมาให้ ย่าจะเฮ็ดคลิปอีกจ้ะ แซ่บๆด้วยจ้ะ เผ็ดสุดยอดจ้ะ ซองแดงจ้ะซองแดง กินเข้าไปเลย สมุนไพรเฮา หอมกระเทียม บักพริก มันจะขะเด้อ แซ่บๆ คะน้าก็สวนหลังบ้าน มีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะ แซ่บก็ แซ่บก็หอยแมงภู่ เหนียวเหนียวหนึบหนึบมันมันๆจ้ะ
เบาๆสิลูก พาวจ๋า น้องพาวจ๋าเอาเสียงลงหน่อยนะลูกนะยายฟังพี่นะจ๊ะ
อืม กระเทียมโทนกระแซ่บ เข้ากันกลมกล่อมเลย อยากกินให้มันสวงย่ายมาใส่พริกป่นน้ำอีกเด้อ ส่วนซ่าหนึ่ง แดงจึงคืงเลย
เอาไปตั้งไว้นู่นลูก
หอม กินเข้าไปมันใจโล่ง โทษนะคะ มาค่ะมา แซ่บมัก ได้ขอสิบนาทีเด้อ ลูกค้าโทรมาสั่งของละ ที่จริงนัดลูกค้าอาทิตย์หน้าจ้ะ แต่ว่าเข้าเจ้า เรื่องรีบก็เลยจะต้องเฮ็ดให้จ้ะ ของส่งลูกค้าทุกอย่างช่วงนี้ยายติ๋วจะใส่ถุงมือหมดเลยนะคะที่ทำ
อาบน้ำก่อนค่อยพ่นก็ได้ อืม
จ้ะ
หนูพ่นไปสองรอบแล้วพอแล้วเอาไว้พรุ่งนี้เช้า
แล้วติ๋วกินต่อ
ใช่
กำลังแซ่บ ห่อหนึ่ง เกาหลีซ่องแดงคูณสองจ้ะ แล้วก็ยายติ๋วจะ ขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะจะกินต่ออยู่จ้ะขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้าที่เข้ามากด love ให้นะคะ love love ทุกคนจ้าบ๊ายบายจ้า love love นะคะ